ตั้งตระหง่านบนฐาน นี่คือทีมงานของตุ๋ยจากนครนารา บ้านผือฮี จุดถวยฟ้าพญาแถน เพื่อสักการะ ขอส่งสารนี้ไปถึงแถนผู้อยู่แดนไกล ชาวนาอาลัย ข้าวแห้งตายเต็มที่ ถ้าบั้งไฟบั้งนี้ที่ลี่ ขอให้แถนส่งฝนลงมาด้วยเถิดเย็นนี้ เอ้า สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ดันไป ดันไปลูก ทีมงานนครนาราครับ สุดปุ๋ยครับ สวยงาม งามตาครับ บั้งไฟ สวย ไปฟังกรรมการครับ
ไป วางหางเรียบร้อย เห็นปะ เนี่ยผู้ช่างกล้องไงเนี่ย เห็นปะ
ครับ ตากล้องครับ
เจ้าเดี๋ยวนอนน่ะ
บ่หมุนแล้วครับ นิ่งแล้วครับ ไฟอยู่ไหนครับ บั้งไฟครับ
นั่น สุดสายตาไป
อ้าวครับ บั้งไฟหายครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
ตั้งตระหง่านบนฐาน นี่คือทีมงานของตุ๋ยจากนครนารา สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไปดันไป ดันไปลูก ทีมงานนครนาราครับ สุดปุ๋ยครับ สวยงาม งามตาครับบั้งไฟ สวย ไปฟังกรรมการครับ
หางกันแล้วกันละ ไปวางหางเรียบร้อย เห็นบ่ เห็นบ่อย่าพูดสองกล้องเลย เห็นบ่
นี่ครับตากล้องครับ
เดี๋ยวเจ้าเดือดร้อนน่ะ
บ่หมุนแล้วครับ นิ่งแล้วครับ
นิ่งเหลือเกินนะครับ
บั้งไฟอยู่ไหนครับ บั้งไฟครับ นั่น
โอ้ย สุดสายตาไป
อ้าวครับ บั้งไฟหายครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ไปล้มเลยครับ
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ดันไป ดันไปลูก ทีมงานนครนาราครับ สุดปุ๋ยครับ